สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนมาอีกแล้วจ้ามาอีกแล้ว เสียงแจ้วๆจากสาวพิมพ์อุดร 2UK ตามเคยนะพี่น้องเจ้าค่ะ เป็นยังไงกันเนาะสำบายดีกันทุกผู้ทุกคนอยู่เนาะจ้าเนาะสาวพิมพ์กะสบายดีเด้อพี่น้องจ้าสบายดีอยู่จ้า <laughs> ก่อนอื่นก่อนใดกะผู้ใดแวะเวียนเข้ามาหาสาวพิมพ์กะอย่าลืมเด้อค่ะ กดไลค์ให้สาวพิมพ์นำแน่พี่น้องค่ะ เป็นกำลังแรงใจให้กันและกันเนาะพี่น้องค่ะ เมื่อจับมือกันไปแล้ว อย่าปล่อยมือเด้อพี่น้องเด้อเนาะค่ะเนาะให้ใจแล้วให้จริงเนาะค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ อันบ่มากมายนะคะพี่น้องค่ะสิมาส่วนกินค่ะ มาจ้ะพี่น้องมากินข้าวนำสาวพิมพ์ได้หยังกินวะตีเนี่ย อันคลิปที่แล้วกับสาวพิมพ์กันพาไปเก็บไปผักสะเดานะคะผักสะเดานะคะสะเดาป่าเนาะค่ะสาวพิมพ์ก็สิมากินกับป่นตัวพี่น้องค่ะป่นหยังล่ะสาวพิมพ์ป่นปลากระป๋องปลากระป๋องอีหลีค่ะปลาทูน่ากระป๋อง <laughs> อันจูจ้าหาแลนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อันคึดอยากสันเดคึดอยากสันเดอัน หลายๆมื้อที่ผ่านมาอันเห็นนั่นผักสะเดามันกำลังปงยอดนะคะพี่น้องสาวพิมพ์ก็คิดตลอดนะโอ้ย อันคันมันใหญ่กว่านี้จักหน่อยต้องเฮ็ดป่นปลากินแล้วต้องเฮ็ดกินกับป่นปลาแล้วสันเดพี่น้องเจ้าค่ะก็เลย กินกับนี่แหละค่ะผักก็บ่มีอิหยังมากมายเนาะค่ะสารอาหารครบถ้วนนะคะ ไม่ต้องกินเยอะแยะนะคะ ผัก <laughs> แม่เนาะพี่น้องคะกินแต่ผักกระเดานี่ก็เหลือตายแล้วค่ะพี่น้องเอ้ยสารอาหารเพียบนะคะเป็นยาเพียบเลยนะคะยาดียาดังเลยนะคะ พี่น้องค่ะเนาะค่ะ พี่น้องมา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 กินข้าวกับป่นปลากระป๋องปลาทูปลากระป๋องนะคะปลาทูในกระป๋องพี่น้องเจ้าค่ะอันป่นก็บ่ต้องใส่น้ำดอกนะคะ พี่น้องกินคนเดียวค่ะ อัน <laughs> กินคนเดียวบ่ต้องใส่น้ำตอนนี้ก็กินบ่เบิดนะคะ พี่น้องค่ะแซ่บๆกันเลยนะคะ พี่น้องมาเด้อมาเด้อมากินข้าวกับสาวพิมพ์เนาะค่ะเนาะเอาตอดออกมา เอาตอดเข้ามาพี่น้องค่ะ <laughs> บ่เป็นตอดออกมา ตอดเข้ามาจ้าตอดเข้ามาเนาะค่ะเนาะพูนนะติ๊บเข่าติ๊บห้าวห้าวหัวห้าวหางนี่พี่น้องเอ้ยบังแม่แม่นหยังละสาวพิมพ์สั่นอันสีอัน นั่นอยู่นี่แม่ว่าสั่นอันนี้เป็นอัน เป็นผ้ามันนะคะ พี่น้องคะเป็นกระดาษมันสิว่ากระดาษก็ได้ แต่ว่ากระดาษมันก็สีกบ่ได้นะคะมันสิเป็นอันไอ้กันมันนะคะพี่น้องคะสาวพิมพ์ก็มาห่อเข่าค่ะ พี่น้องบัดนี้นี่ก็ใส่ลงใส่กระติบเข่านะคะ เมื่อใส่ในกระติบข้าวแล้วเวลาเราจะอุ่นนี่มันง่ายนะคะ พี่น้องคะมันจะง่ายกว่าเลยเนาะค่ะพี่น้อง เอาดึงขึ้นมาเลยนะคะ ดึงขึ้นมาแล้วก็มาซาวน้ำเนาะค่ะเอาเข่านี่เอาเข่าที่มันใน เย็นๆแล้วนี่มาซาวน้ำอีกเทื่อนึงก็ห่อเข้าไปแล้วอัดใส่อัน อุ่นในไอ้ไมโครเวฟค่ะพี่น้องค่ะ นิ่มดีสุดฤทธิ์สุดเขตเลยพี่น้องค่ะคันผู้ใดบ่ทันได้เฮ็ดลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้ออันเคล็ดลับดีๆที่สาวพิมพ์มีมาฝากนะคะมื้อนี้โอ้ยจะแม่นไอ้ นั่นเนาะจะมันสาระคักแน่ได้พี่น้องค่ะมื้อนี้เนาะค่ะเนาะนั่นแหละแล้วก็บ่ติดไม้ติดมือเนาะค่ะ เวลาเราเฮาเสียนั่นก็เฮาเอาจิ้มปุ่มตุ่มลงน้ำแล้วก็ซาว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 น้ำแล้วก็ล้าง พอล้างน้ำแล้วก็เอาใส่ลงหม้องเก่าเนาะค่ะหรือว่าก็เอาใส่ลงติบข้าวหรือ นี่ล่ะเอาใส่ติบข้าวแล้วก็ห่อห่อ แล้วก็ใส่ในไอ้ ไมโครเวฟนะคะพี่น้องค่ะใส่ไมโครเวฟเข้าไปแล้วค่ะเนาะกด 2-3 นาทีนะคะพี่น้องค่ะ นิ่มสุดฤทธิ์สุดเดชเลยนิ่มแซ่บค่ะพี่น้องมาบัดนี้จวดกันค่ะจวดจวดนะคะบ่บากบ้ายเนาะค่ะตอนนี้ก็มากก็เฮียงแล้วนะคะพี่น้องค่ะ บ่ต้องกินหลายเนาะค่ะกินหลายหลายแห้งอ้วนมึงแน่หุ่นสวงวัดได้40 เมตร <laughs> แซ่บๆกันเลยเนาะค่ะ สาวพิมพ์ก็สิบ่กินโดนนะคะพี่น้องกินให้เบิ่งโดนเนาะค่ะอันส่วนกินซื่อๆส่วนพ่อแม่พี่น้องกินซื่อๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะ พุ่นน่ะ อ่อนอ้วนรั่วเลย อ่อนกักอ่อนแน่ สมเออสมหั่น ขมอำลำ แซ่บพี่น้อง เข้ากันดีดีกับป่นปลา เบิ่งท่านางนั่งกินข้าวค่ะพี่น้อง นี่ล่ะ อีสานบ้านเฮา นั่งทำไมโต๊ะ พ่อแม่บ่ค่อยพานั่งโต๊ะนะพี่น้องค่ะ นั่งโต๊ะกินข้าวบ่อิ่มพี่น้อง นั่งกินข้าวฟังไอ้เงาะล่ำไปพร้อม ย่างม่วน <laughs> อันก่อยก็ว่ามีเวลากดเด้ออันไอ้เงาะให้ก็กินข้าวสักเกินเด้อข่อยฟังเจ้าล่ำซื่อๆ <laughs> โอ้ยจะมันแสบแห้งพี่น้องเอ้ยมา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  นั่นแหละพี่น้อง พวกเจ้าสิเบื่อข่อย ให้เขากินแซ่บๆกัน เขาบ่กินให้เบิ่งจนแล้วดิ เนาะ มาเบิ่ง เพิ่น หลังผิงไฟนะคะพี่น้อง ฟ้าวกินก่อนนะพี่น้อง ข้อยสิขึ้นไลฟ์ว่าแม่นหยังดอก ขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อที่แวะเข้ามาติดตามสาวพิมพ์นะคะพี่น้องค่ะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อ อยู่ดีมีแฮง ความสุขอย่าได้ ความไข้อย่าได้มี โรคร้ายอย่าได้พาน มารร้ายอย่าได้ใกล้เด้อพี่น้องเจ้าค่ะ คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังความมุ่งมาดปรารถนา เศรษฐีในภายภาคหน้าขอให้เป็นพวกของพวกเจ้าทั้งเบิดที่เข้ามาหาข้อยเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย พ้อกันคลิปหน้าจ้า บาย สวัสดีค่ะ โอ้ย คำเขา